คุณหมอคะ อยากทราบว่าการทานยาคุมหรือฮอร์โมนสังเคราะห์มีผลเสียอย่างไรบ้างคะ
ยาคุมเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ในยาคุมเนี่ยจะมีทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนซึ่งข้อเสียของการทานเอสโตรเจนสังเคราะห์เนาะเอสโตรเจนสังเคราะห์เนี่ยจะมีความแรงมากกว่าเอสโตรเจนตามธรรมชาติของร่างกายเรา อันเนี้ยอาจจะพ่วงไปถึงคนที่เป็นวัยทองแล้วใช้ฮอร์โมนเสริม ซึ่งเป็นเอสโตรเจนสังเคราะห์เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเอสโตรเจนสังเคราะห์เอสโตรเจนสังเคราะห์จะเป็นแบบรับประทาน แต่ถ้าเกิดเราจะใช้ในฟอร์มที่เป็นเอสโตรเจนที่มีโครงสร้างเหมือนตามธรรมชาติของเราเนี่ยจะเป็นในรูปแบบครีม ซึ่งจะเป็นฮอร์โมนเสริมในรูปแบบที่หมอแนะนำให้ใช้มากที่สุดเพราะว่ามีความปลอดภัยมากที่สุด ข้อเสียจากเอสโตรเจนสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นยาคุมหรือว่าฮอร์โมนเสริมมีอยู่ เก้า อย่างด้วยกัน อันที่ หนึ่ง คือในเรื่องของมะเร็งเอสโตรเจนสังเคราะห์เนี่ยมีเรื่องของการกระตุ้นมะเร็งที่แรงมาก เวลาที่เราได้ยินในเรื่องของฮอร์โมนกับมะเร็งแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นความเสี่ยงของเอสโตรเจนสังเคราะห์เนี่ยแหละ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก อันที่สองจะมีความเสี่ยงในเรื่องของโรคหัวใจเพิ่มสูงขึ้นไขมันพอกตับ ความดันสูงขึ้นในคนที่เป็นความดันอยู่แล้วเนาะแล้วจะทานยาคุมกำเนิดก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อันที่สี่ก็จะทำให้ไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงขึ้นไตรกลีเซอไรด์สูงๆก็จะทำให้เกิดไขมันพอกตับ อันที่ห้าทำให้เอนไซม์ตับเพิ่มสูงขึ้นได้ เวลาเอนไซม์ตับเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของตับอักเสบ อันที่หกอันนี้เป็นอันที่หลายคนทานแล้วอาจจะพบเจอกับตัวเองเนาะก็คือในเรื่องของอ้วนขึ้น เพราะว่าการทานเอสโตรเจนสังเคราะห์เสริมเนี่ยจะทำให้คาร์โบไฮเดรต craving ก็คือมีความอยากกินคาร์โบไฮเดรตมากขึ้น เวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆก็ทำให้อ้วนได้นะครับ เพราะฉะนั้นยาคุมทำให้อ้วนได้ ข้อที่ เจ็ด ฮอร์โมนตัวเอสโตรเจนสังเคราะห์เนี่ยจะทำให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายลดลง ในผู้หญิงก็ต้องการใช้ฮอร์โมนเพศชายนะ จะใช้ในเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อ จะทำให้กระดูกแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรง ถ้าเกิดสมมติว่าฮอร์โมนเพศชายเราลดน้อยลง จะทำให้กล้ามเนื้อลดลง เวลากล้ามเนื้อลดลงเนี่ยการเผาผลาญก็จะลดน้อยลง รวมถึงว่าเวลาฮอร์โมนเพศชายลดลงเนี่ยจะทำให้ความต้องการทางเพศลดลงด้วย ข้อที่ แปด จะทำให้ growth hormone เราลดน้อยลง ข้อที่ เก้า จะทำให้ความเสี่ยงในการที่จะเกิดนิ่วในถุงน้ำดีเพิ่มสูงขึ้น และนี่ก็คือ เก้า ผลเสียของการใช้เอสโตรเจนสังเคราะห์หรือว่าใช้ยาคุมนั่นเองนะครับผม